แครอทจ้า แครอท วันนี้สาวพรพามาเก็บแครอทนะคะ แครอทที่สวน พี่สาว พี่สาวของสาวพรเองจ้า นี่จ้ะ แครอทสีเหลือง เอาไว้นาน ถ้าเก็บไว้นานมันก็จะแตกกินไม่ได้ค่ะเนี่ย ต้องกินเพราะว่ามันหนาวมามันก็จะแตก นี่ก็ได้ เยอะแล้วนะเนี่ย ถั่วลันเตาก็ได้พอผัดแล้ว มีต้นหอม ต้นหอมเราก็จะเก็บต้นหอมไปกินด้วย นี่จ้ะ นี่จ้ะ แครอทนี่มันต้นงามงามจริงๆนะนี่ แต่หัวมันจะมีไหมนี่ ปล่อยไว้นานก็จะแตกนะนี่ อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว หา หาหัวที่ใหญ่ๆ หัวที่โผล่ออกมา ต้นหอม เราก็ได้ต้นหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บ ผักชีหอม นี่จ้ะ ผักชีหอมจะไปเอาแปลงไหนเนาะ พี่สาวบอกให้เปิด เปิดเอาอยู่ใน ผ้าคลุมเลย น่าจะเป็นแปลงนี้นะ ส่องดูก่อน เอาทำไมในแปลง เอาตรงนี้แหละ ขี้เกียจเปิดแปลง วันนี้เราก็จะมาเก็บผักสลัด ผักสลัด ได้กอสองกอ ตอนนี้เราก็เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้กลับแล้วนะคะ ผักเราก็จะมีประมาณนี้ ได้ต้นหอม ได้แครอท สีเหลือง สีส้ม สีม่วง ดูสีม่วง ลูกกระตีดนึง แล้วก็ได้ผักสลัด ได้ผักชี แล้วก็ได้ลูกแดงๆนั่น ตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว พอแล้วค่ะ แค่นี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กับสาวพรด้วยจ้า สวัสดีจ้า